เริ่มต้นช่วงนี้นะคะ อยากจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูบรรยากาศการ fitting ค่ะ ของ lakorn เรื่องสืบรักหมอระบาดนะคะ เพราะว่าเป็นการหวนกลับมาเจอกันในรอบ สิบปี
สิบปีนะครับ
โอ้โห เวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆนะคะ ของคิมเบอร์ลี่แล้วก็ณเดชน์ค่ะ สืบรักหมอระบาดนะคะ เป็นผลงานเรื่องล่าสุดของผู้จัดพี่อ้อม พิยดาแห่งค่าย Magic If One ค่ะ เรื่องนี้นะคะณเดชน์รับบทเป็นหมอระบาดหนุ่ม ที่ชีวิตวัยเด็กเนี่ยสมบูรณ์ทั้งฐานะแล้วก็สังคมค่ะ แต่วันหนึ่งนะคะเกิดอุบัติเหตุทางชีวิตทำให้ไม่เหลืออะไรสักอย่าง แต่ก็ยังเติบโตมาได้ด้วยอุดมการณ์ของการมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ส่วนคิมเบอร์ลี่ค่ะ รับบทเป็นนักข่าวสาวสายลุย ที่จะต้องไปขอข้อมูลบางอย่างจากพระเอก แต่ว่าไม่ได้รับความร่วมมือค่ะ ก็เลยต้องทำการสืบนะคะ นอกจากณเดชน์แล้วก็คิมแล้วเนี่ยสืบรักหมอระบาดยังมีนักแสดงอีกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภูผา น้ำหวาน อเล็กซ์ และอีกมากมายเลยนะคะ เราไปฟังเสียงผู้จัดแล้วก็นักแสดงกันค่ะ
แนว lakorn เนี่ยค่ะเห็นชื่อแบบนี้แต่จริงๆเป็น drama โรแมนติกแอคชั่น แล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของของพวกเขาเหล่านี้นะคะ อยู่บนอาชีพอาชีพหมอระบาด
รับบทเป็นขุนเขาครับ
ค่ะ
ก็เป็นหมอโรคระบาด นะก็มีหน้าที่ในการที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านชุมชน แล้วก็เผอิญว่าไปเจอกับเคสหนึ่งมาแล้วมันก็มีปมอดีตในใจ แล้วก็เลยจะมาพยายามที่จะคลี่คลาย
ชื่อเจนจิราค่ะ เป็นนักข่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ด้วยความที่แบบเจนจิราคือเป็นคนแบบหัวสมัยใหม่ แล้วก็เออคือเรียกไฟแรงอะค่ะ ก็เลยแบบต้องเอาข่าวมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะต้องไปวุ่นวายกับเขาค่อนข้างเยอะค่ะ
ในในเรื่องรับบทเป็นมินตรานะคะ ก็จะเป็นคุณหมอสายแซบค่ะ <laughs> ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของเอ่อพี่แบร์กับพี่อเล็กค่ะที่โตมาด้วยกัน แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันมาเพราะว่ามีอดีตร่วมกันเงี้ยค่ะ แล้วก็ทั้งสามคนก็คือจะเป็นหมอเหมือนกันด้วยค่ะ
คือร้ายแหละ ตัวแสบเลยแหละ จริง ๆ แล้วก็คือตัวแสบของเรื่อง แต่ก็จะมีเหตุและผลมีแบบเรื่องราวของอดีตอย่างที่ทุกคนว่าแล้วว่าเราเคยเจอกันตอนเด็กๆแล้วมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาเจอกัน แล้วก็เอาปมเดิมของเราเนี่ยมาค่อยๆแก้ของแต่ละตัว lakorn แต่ละตัวไปครับ
ต้องบอกว่าแค่แคสนักแสดงก็น่าดูมากแล้วนะครับไม่นานเกินรอหน้าจอช่องสามแน่นอนครับ
ค่ะ